นอนนิ่งไม่ขยับเลยอ่ะ เจอเพื่อนไหมหน้าตาเหมือนกันเลยนะลูก ข้าวหอม ข้าวหอมเจอพี่ลอยซับไหมหน้าตาเหมือนพี่ข้าวหอมเลย พี่ลอยซับมันหน้าตาเหมือนพี่ข้าวหอมเลยนะ หน้าตาแบบนี้เลยชอบติดตาใส่เหมือนกันด้วยจริงๆเห็นไหมอ่ะ พี่ลอยซับนั่งรออยู่อ่ะ พี่ข้าวหอมพี่ข้าวหอม เห็นพี่ลอยซับไหมนี่คิดว่าฝาแฝดแล้วเนี่ย ลายแบบนี้เลยเนี่ย วันวันป๊าป๊ามารับกลับ ต้องรับกลับผิดตัวแน่ๆเลย จริงไหมลูก ทำหน้าดิโอ้ย เวลาเขาถ่ายรูปเขาถ่ายกันแบบนี้ไหม เวลาเขาถ่ายรูปเขาถ่ายกันแบบนี้ไหม ตอนตอนถ่ายรูปตอนถ่ายแบบนี้ไหมลูก พี่ข้าวหอม พี่ข้าวหอมโดนถ่ายรูปแบบนี้ไหม เวลา เออเวลาถ่ายรูปถ่ายเงี้ยเหรอ พี่ข้าวหอม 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 ถ่ายรูปถ่ายแบบนี้ใช่ไหมลูก พี่ข้าวหอม